ดักแด้ทอดกินกับตำซั่วใส่ผักก้านจองค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบละคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ กินตำซั่วเหมือนเดิมค่ะ เมนูเส้นๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตำมาแบบอย่างหลายมื้อนั้นตำมาบ่อิ่ม มาเด้อค่ะทุกคนค่ะ อืม ใส่เส้นก่อน
ใส่ดักแด้ก่อนแล้วกันนะ
อืม
อืม น่ากินมากเลยครับ มาครับ
ผักบุ้งลวกค่ะพี่น้องค่ะ กะหล่ำลวก อืมมื้อนี้ผักเข้า มีผักขะแยงมานำค่ะ แซ่บๆเลยพี่น้องค่ะ อืม ผักขะแยงหอมๆ ผักบุ้งลวกมากินด้วยกันก็อร่อยนะ
อืม จะชอบกะหล่ำ
เหรอออกหวานเนาะ
อืม
ไปมักผักบุ้ง ลวก
อืมก้านจองลวก
รสดีค่ะกับพี่น้องค่ะ ดักแด้ค่ะพี่น้อง เอาตักเต็มกระบวงพ่อไปซุยเอาน้ำเสียไปเบิด อันขัวกับ ทอดมากับอันเนี้ยใบใบเตย
ใบเตย
จับ
อืม
แซ่บนัวเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้องคะ
เลิศ
อะไรล่ะ เส้นยาวโอ้ยสวยงามๆค่ะพี่น้อง นี่ ยกให้เบิ่งแบบนี้เลยค่ะ อืม แซ่บคักเมนูตำกับตำดุค่ะ ตำดุมักตำ
กินได้ตลอด
อืม ขนมจีนนี่ก็ขาดไม่ได้เนาะ
อืม
ทุกคลิปค่ะขนมจีน มีเกือบทุกคลิป อืม แซ่บ ไม่
มันมากเลยดักแด้
อืม บรรยายเป็นคำใดไม่ได้นอกจากคำว่าแซ่บ
อืมแซ่บมาก เส้นยาวนุ่มดักแด้มัน เข้ากันดีดีนะ
อืมทำเลยมาละทำให้ อ๋อ เอ้าผักบุ้งมันรี่อยู่ตรงเนี้ยอืม
เป็นไงแซ่บไหม
จับ อืม ผักบุ้งก็ อวบๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ดักแด้มันๆน้ำส้มตำนัวๆ ปลายมันแก่อยู่บ่
กินได้เหรอ
เหนียวอยู่ บ่ แค่วดีเถอะล่ะ
อืม
<laughs> เส้นไปเลย มันมาเส้นบ่ติดมือหรอ
นี่ว่า มาเพิ่มกว่าเมื่อวานนั่นเนี่ย
อืม
ตอนนี้ได้อยู่ที่ช้อน
อืม อืมแซ่บ น้องคะ เส้นเบิดเหรอ สดดักแดดตบถ่ายอืม เพราะว่ากินเส้นไปเบิด อืม อร่อยมัน
อืม
อืม
มาครับคำสุดท้ายแล้วครับ อืมใหญ่ๆเลยคำนี้
เอาไปกวดน้ำหลังค่ะพี่น้องคะ ถ้าจะเก็บเล่มๆก็ คลิปมันสิยาว แซ่บแห้งมันแห้งเลย เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตุกกับบาลักกับส่วนพี่น้องแซ่บสำเร็จแล้วค่ะกับเมนูตำซั่วกินกับดักแด้ทอดค่ะพี่น้องคะ แซ่บๆมันๆจังได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตุกกับบาลักในการเฮ็ดคลิปน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ